Audio Jungle. Audio Jungle.
ว้าวสวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ M in Trend yeah อ่ะ
In Trend แย่แล้วหยุดเลยล่ะ คือแบบเข้ารายการ
<laughs> นี่
เหมือนปล่อยพลัง
คุณวันนี้นะผมจะพาไปรู้จักกับร้านอาหารหนึ่งที่แบบอยู่ในใจกลางเมืองอยู่ใกล้ๆพารากอนเลย
ฮะ เฮ้ย จริงเหรอ
แล้วร้านนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าอยู่ที่เคมปินสกี้แต่เป็นร้านที่แบบ
หรูอ่ะ
ไม่ใช่ว่า วันไหนอยากแต่งตัวสบายๆแบบใส่ขาสั้นมาจะเข้าไปกินไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะเพราะมันเป็นร้านที่แบบ
คือจะ
casual มากๆ
อ๋อคือไม่จำเป็นต้องแบบว่าใส่สูทใส่เดรสรองเท้าส้นสูง
คือแบบ
คือจริงๆแล้วใส่ชุดแบบสบายๆ
อืม
ก็คือเข้าไปร้านนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่บรรยากาศแบบรีสอร์ทแบบข้างๆ
สระว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ปะ
มีสวนมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เออคือแบบมันเหมือนกับ
ที่ อยู่ใจกลางเมืองนี่นะมีด้วยเหรอ
หลุดจากสยามไปอยู่หัวหินอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยปะปะปะ
มาเดินเล่นสยามพารากอนไม่ได้ใส่สูทผูกไทก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็มานั่งสบายๆแล้วก็ทานอาหารชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ
อืม จริงๆนะตอนนี้อยู่ตรงนี้เหมือนอยู่หัวหินน่ะ
ยังยังยัง
ยัง
เวอร์ไปอันนี้เยอะไป
มีของแคนาดาที่เป็นแคมเปญเกี่ยวกับโฆษณาเนี่ยแหละเมาไม่ขับเหมือนกันพอหยิบกุญแจปุ๊บเนี่ยมันก็ไปดึงมามันเหมือนกับเป็นการที่คุณทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีผลต่อคนอื่นด้วย
วีออส แฮปอิทออล
อยากไปแล้ว
อ่ะแต่ก่อนที่จะไปนะเรามีคำถามมีโพลช่วงแรก
อ๋อ give me poll please ใช่ไหม
ใช่แล้วฮะกับคำถามที่ว่า ถ้าให้เลือกนะฮะระหว่าง การช้อปปิ้งของเซลล์ 70%
อืม
กับดินเนอร์กับหนุ่มหล่อมากเลยอะ
หมายถึงถามต้นอ้อเหรอต้นอ้อจะเลือกอะไร
สำหรับคุณอะคุณเลือกอะไรสมมุติว่าชาแนลลด 70% เลยโอ้ยแม้โอ้ยแม้ชาแนลด้วยว่ะ
โอ้โห
Hermès ลด 70%
ผู้ชายช่างไปเลย
ของผู้ชายไม่สนแล้วนะ
ไม่สนใจเลย
คือ
วิ่งเข้าชาแนล
เอากระเป๋าก่อนดีกว่า
70%ก่อนเลย <laughs> ก็ดูแบบเปรียบเทียบได้เยอะขนาดนี้ชาแนลไม่เคยลดราคา
เออไม่เคยลด
ใช่อ่ะแล้วถ้าเป็นโยชิอะ
ผมคงเลือกกินข้าว กับสาวหน้าตาดี
ทำไมที่บ้านไม่มีกินข้าวที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอ
ที่บ้านมีข้าวกินแต่กินคนเดียวไง
อ๋อเหงา
เหงาเหงาเหงา ส่วนพวกของอะไรเงี้ยเราไม่เป็นคนไม่ค่อยช้อปปิ้งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วถึงเวลาเห็นเซลล์ก็ไม่
อ๋อไม่ค่อยช้อปปิ้งนะไปฝรั่งเศสมาประมาณเดือนหนึ่งอะ
<laughs> โอเคฮะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปถามคนแถวนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะโอเค
เออไป ให้เลือกระหว่างช้อปปิ้งของเซลล์แบบ 70%เลยกับกินข้าวกับหนุ่มหล่อเลยอ่ะ เอาอะไร
กินข้าวกับหนุ่มหล่อ
ของเซลล์ไม่ต้องสนใจนะ
เพราะว่าของเซลล์เราซื้อเองได้แต่ว่าดินเนอร์กับหนุ่มหล่อเราหาไม่ได้
เฮ้ย
หายาก
ไม่จริง
จริง
หนุ่มหล่อหาไม่ได้
ทำไมจะหาไม่ได้สวยขนาดนี้
no ไม่มีจริง
จริงเหรออันนี้คือจะบอกว่าตัวเองโสดว่างั้น
ใช่
โสดอยู่ที่โสดโสดออกสื่อด้วยนะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไลน์อยู่ข้างหน้าจอเอ้ยโสดกันเลย
เออส่ง ID ไปเลย
นี่ส่ง ID จริงนะ
ช้อปปิ้งของเซลล์ค่ะ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงจะต้องสวยก่อนถึงมีผู้ชายเข้ามา
ก็เลยต้องช้อปปิ้งของเซลล์ 70% ก่อนนะ ตาด้านนี้เขากำลังบอกว่า up to sale up to 70%
ใหญ่มาก
ต้องเข้าไปเลยนะ
เลือกทานข้าวกับหนุ่มหล่อค่ะ เพราะว่าของไม่จำเป็นต้องเซลล์ก็ซื้อได้ แต่ว่าทานข้าวกับหนุ่มหล่อเนี่ย
ไฮโซ
ไม่ได้แบบใช้เงินซื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาทานข้าวกับหนุ่มหล่อ
เลยอ่ะ ดูจนเลยอ่ะ
ถ้าให้เลือกฮะ ระหว่างของเซลล์ 70%นะฮะ กับกินข้าวกับชายหนุ่มสุดหล่อ เราจะเลือกอะไรฮะ
ของเซลล์
โอ้
เรื่องของเซลล์เลยเหรอ ไม่คิดถึงผู้ชายหล่อๆเลยเหรอ
กินไม่ได้นะเออเซลล์นานๆที
สองคนนี้ก็คือเอาของเซลล์แล้วกันช้อปปิ้งผู้ชายไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
เป็นภาระค่ะ เป็นภาระค่ะ
เอาเวลาให้ตัวเองเซลล์ดีกว่านะฮะช้อปปิ้ง
ชอบของเซลล์ค่ะ ก็ของถูกดีกว่า แต่ว่าโดยปกติแบบว่าไม่ได้ชอบคนหล่ออยู่แล้วไง
อ๋อ
แล้วว่าก็น่าจะไปช้อปปิ้งเช่นกันฮะ 70%มันมีอะไรได้กลับบ้านอ่ะ
แล้วผู้หญิงสวยๆ ไปดินเนอร์ด้วยไม่เอาเหรอ
เยอะแยะ
โอ้ยเขาหล่อเลือกได้
ต้อง
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอเค ขอบคุณมากนะทั้งสองคนขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ทุกหยดซ่าโซดาสิง
ช่วง Trend Spotting by Soda สิงห์วันนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าอาทิตย์ที่แล้วคุณไปกินอาหารอินเดียมา
ถูกต้อง
โอ้โห เป็นไงฮะ
โอ้ยไม่ธรรมดามาก
จริงป่ะ
ที่ร้านนั้นร้านกา
ไม่ธรรมดาเพราะว่าได้ไปกินกับคุณพิษหรือไม่ธรรมดาเพราะอาหารฮะ
ก็คือพอมีคุณพิษเข้ามาด้วยเนี่ยมันไม่ธรรมดาเพิ่มมากขึ้นไงเนื่องจากว่าเอวเขาจะสูง
<laughs>
คนอื่นเอวต่ำๆนี่เอวสูงตลอดเวลาไม่เข้าใจ
เขาชอบให้อาหารก้นเขาเขาชอบให้ก้นเขากินตะเข็บปุ๊บโอ้โหรั้งเลยนะฮะ
เฮ้ยไม่ถึงกางเกงมันเข้าวินพอดีคุณก็ไปแซวเขาเดี๋ยวเขาดูอยู่เขาน้อยใจ
ใช่ อ่ะแต่วันนี้นะฮะร้านอาหารที่เราอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะชื่อว่าร้าน Niche นะฮะ
ร้านนี้ดูท่าทางจะเป็นอะไรที่แบบชิคๆทันสมัยนี้ปะ
แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าอยู่ในใจกลางเมืองนะฮะอยู่ที่เคมปินสกี้นี่เองอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยอาหารจะเป็นสไตล์ไหนหิวหรือยัง
หิวมากสิยืนรออยู่หน้าร้านนานมากแล้วว่าอยากจะเข้าไปแล้ว
คือกำลังจะบอกว่าจะพูดทำไมเยอะแยะใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะงั้นเข้าไปข้างในเลยดีกว่าฮะไปฮะ
I take a breath, don't lose my time.
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเดือน ยานิสารัตนโคสิทธิ์เป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรมเคมปินสกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
I keep the light in this strange game.
โอ้โห สวยมาเลยนะคะ
น้อยกว่าพิธีกรนะคะ
โอ้โห พนักงานเสิร์ฟที่นี่หน้าตาดีแล้วก็หน้าตาคุ้นมากเลยนะคะ
มือสั่นด้วย
มือสั่นด้วย
อันนี้เพิ่งมาฝึกงาน
เพิ่งมาฝึกงานนะคะ
ค่ะ
ต้องฝึกใหม่นะคะมือสั่นเนอะไม่ใช่นะคะเป็นคุณโยชิ
ผมกลับมาแล้ว
ไปไหนมา ไปเกาหลีมาไปโขกหน้ามานะคะ
ยิงเลเซอร์เบา
โอ้ยยิงเลเซอร์หน้าเรียวขนาดนี้เลย
ๆเออ
จะไปยิงบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เดือน
โยชิ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร Niche
ใช่ ก็เดี๋ยวเราถามเลยดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ดูบรรยากาศร้านจะไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นๆสักเท่าไหร่
ใช่
อยากจะรู้ว่าบรรยากาศร้านที่นี่เราตกแต่งเป็นยังไงบ้างสไตล์ไหนคะ
คือต้องบอกว่า Niche เนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ เราเปิดตัวเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา ก็คือคอนเซปต์เนี่ยเราอยากให้เป็นร้านอาหารที่เป็นบรรยากาศสบายๆ แขกหลาย ๆ ท่านเนี่ยถ้าเดินเข้าไปในร้านอาหารในโรงแรมปั๊บเนี่ยจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเป็นทางการจัง
ใช่
ใส่เดรสมาแล้วก็รองเท้าส้นสูงต้องใส่สูทด้วย
ใช่ ค่ะ
รู้สึกเกรง
เราอยากให้มีมุมที่สบายมากขึ้น เพราะว่าจะบอกว่าด้วย location ของ Siam Kempinski เนี่ยค่ะ เราอยู่ใจกลางเมืองก็จริงนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้จากบรรยากาศรอบๆ ด้านหลังนะคะ ว่าเราเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นโรงแรมในใจกลางเมืองในสไตล์กึ่งรีสอร์ทเราก็เลยอยากจะพัฒนาคอนเซปต์ตัวเนี้ยค่ะว่าแขกที่มาเดินเล่นสยามพารากอนแล้วอยากจะเข้ามาชมสวน หรือว่าอยากมานั่งสบายๆกับกลุ่มเพื่อน ไม่ได้ใส่สูทผูกไทก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็มานั่งสบายๆรับประทานอาหารชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้ได้
จริงๆนะตอนนี้อยู่ตรงนี้เหมือนอยู่หัวหินน่ะ
ๆ เหมือนอยู่รีสอร์ทเนาะ
ลองหลับตาดูแล้วก็จะได้ยินเสียงนกร้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
โอ้ยนกนกนกอันนี้เป็นนกพันธุ์อะไรนะเนี่ยนี่นกเงือกหรือเปล่า
เหมือนนะคะเหมือน
นกอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันผสมผสานกัน
อ๋อ
เห็นบรรยากาศเป็นต้นไม้รายล้อมไงดูบรรยากาศร่มรื่น
โหหิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำใช่ไหม
หิวน้ำน้ำมา
อุ้ยหิวน้ำน้ำก็มาเลย
มีจิตสัมผัสนะคะ
ใช่ฮะริวฮะ
เป็นริว
ริว
สีเหลืองเป็น Yellow Submarine ค่ะ จะมีเป็น Passion Fruit เป็นมะม่วงสุกนะคะก็คุณผู้หญิงจะชอบ ใช่แล้วก็healthy มาก ๆ อันนี้จะเป็นไต้ฝุ่นค่ะ เหมาะกับโยชิมาก ๆ เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่ทำมาจากอะโวคาโดสดนะคะ
Oh, now I know who
ถ้ามาร้าน Niche แล้วเนี่ย ไม่ดื่ม signature cocktail ตัวนี้ไม่ได้ ตรงนี้เป็นสูตรเฉพาะเนี่ย ที่ทางบาร์เทนเดอร์ของเราเนี่ยทำขึ้นมา
แล้วมันมีควันอันนี้ควันนี่คือเป็นอะไรอะคะ
เป็นกิมมิค
เป็นกิมมิคของที่นี่ก็คือเวลามาทำก็คือจะต้องมาทำให้ที่โต๊ะ
ค่ะ
ของแขกแบบนี้เลยไหมคะ
ทำค่ะทำทุกแก้วนะคะ
อันนี้คือเป็นน้ำแข็งเหรอคะ
เป็นน้ำแข็งค่ะ เป็นแก้วน้ำแข็ง
กินได้ไหมคะ
อ๋อได้สิคะ
ได้ด้วย
เออ
อืมอร่อยมาก
เป็นไงบ้าง
โอ้โหเสียงแตกเลย
แล้วจะบอก
เปรี้ยวเปรี้ยวปากเลยป่ะคะเปรี้ยวปาก
<laughs> อยากจะดื่มบ้างใช่ไหมคือมันมีความเย็นๆของน้ำแข็งนี้เวลาเราดื่มไปด้วยแล้วมันจะสดชื่นไง ยัง
ยัง
เวอร์ไปอันนี้เยอะไปไม่ค่อยแรงจริงๆแล้วเป็นค็อกเทลที่ไม่ค่อยแรง
คือนุ่ม
ใช่ลูก
นุ่ม
มุมที่มานั่งทานข้าวสบายๆพร้อมกับดูโชว์ kitchen ของเราด้วยเนี่ยก็มีเหมือนกัน
โอ้
คือเป็นแบบว่า kitchen เป็นแบบเปิดให้คน
Open Kitchen ใช่ค่ะ
ให้คนแบบว่าดูได้ว่าเราทำอะไรบ้างแบบนี้
ใช่ ใช่เชฟก็กำลังเตรียมอาหาร
อืม
ถือว่าเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวนี้
อยู่เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
ร้านอาหารก็จะต้องเป็นแบบ
ใช
Open Kitchen Kitchen
่
Open Chicken นะฮะนี่ไปเปิดไก่
Chicken เปิดไก่ค่ะขอบคุณนะคะที่แก้ให้
<laughs> ดีฮะ
เราก็จะเตรียมเมนูที่เป็นเมนูของเย็นนะคะพวกสลัดพวกขนมปังอะไรที่มุม Open Kitchen นี้นะคะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูใหม่นะคะซึ่งที่เราเพิ่งเสิร์ฟปีนี้นี่เองเป็น signature เมนูนะคะเรียกว่าหมูตั้งที่พิเศษเนี่ยก็คือกรรมวิธีการหมัก
มากฮะ
นะคะ เรามีสูตรเฉพาะที่ถ้าเครื่องเทศไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึ ง
จะกลายเป็นหมูย่างทันทีนะ
ใช่เพราะดูหน้าตาจริงๆแบบเหมือนหมูย่าง
ค่ะ
Oh, now I know who I wanna be. Life change, but never stop.
คือเนื้อหมูเขาเนี่ยนิ่มมากคือมันไม่เหนียว
แล้วก็แบบ รสชาติของการหมักเนี่ยมันก็แบบดีมาก
Life is like that, so I'm not.
เรามี signature ค็อกเทลไปแล้วเรามี
ครับ
signature dish ที่เป็นอาหารจานหลักไปแล้ว
ครับ
เรามี signature ที่เป็นของหวาน
อืม
หาทานที่อื่นไม่ได้เหมือนกันต้องมาทานที่เคมพินสกี้เท่านั้นเป็นของหวานที่เรียกว่าสยามแพชชั่นนะคะก็จะมีกล้วยมะม่วงแล้วก็มีมะพร้าวเป็นเคมพินสกี้
อือฮึ
Dessert of the Year
ได้รับรางวัลด้วย
ถูกต้องเพราะว่าในเคมพินสกี้เนี่ยค่ะมี73สาขาทั่วโลกเราประกวดกันค่ะ
อันนี้คือจากทั่วโลกนะเคมปินสกี้ทั่วโลกจนได้จานนี้เป็นรางวัล
ใช่ ทุกๆเคมพินสกี้ทั่วโลกเนี่ยค่ะจะต้องมี Dessert of the Year ของประเทศไทยขายในแต่ละ property นั้นด้วย
อันนี้เราเก็บไว้ก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปค่อยกินตอนหลัง
เก็บไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ได้อ่ะ
ของที่ได้รับรางวัลต้องเก็บไว้สุดท้ายนิดนึงนะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วฮะแต่ตอนนี้เนี่ยอยากรู้จักเชฟที่ทำ
ค่ะ
ครับ
เชฟประจำห้องอาหาร Niche นะคะเชฟเรียกสั้นๆว่าเชฟจิอานี่ไม่ใช่ว่าทำอาหารอย่างเดียวแต่เชฟก็มาช่วยดู concept ในการเปิดร้านอาหารนี้ด้วย
โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเชฟแต่ตอนนี้ขอบคุณคุณเดือนนะครับขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณนะค
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
เขาบอกว่าเชฟเนี่ยมีชื่อไทยด้วยนะ
ใช่
Do you have a Thai name?
ซับเวอร์
แซบเวอร์
ซับเวอร์ใช่
You have to do like this แซ่บเวอร์
ซับเวอร์ซับเวอร์
อันนี้ก็
<laughs> สอน
ไปสอนอะไรเขาเนี่ยฮะ
It's a dish that we call chipotle short rib. Thai people need strong flavors.
Yeah.
Spicy, sour. If you give something that not too much flavor, they would not like. This is like
Put lime juice.
Part, okay? You have to sprinkle some lime, okay?
Yeah. โหมันนิ่มมากคุณ ดูดิ แค่กดมีดลงไปยังไม่ทันยังไม่ทันผ่าเลยนะฮะ
5ชั่วโมง เมนูนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบรสชาติแบบ spicy เหมือนรสชาติ spicy ของแบบเม็กซิโก ซึ่งมันพูดคำนั้นอะ <laughs> อะไรนะ
Chipotle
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 แล้วเวลาเขาคลุกเนี่ยคือเขาก็จะไปใส่ไว้ในตู้อบประมาณ 5 ชั่วโมง ด้วยอุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส
Yes.
มันจะทำให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มมาก แล้วก็จุยซี่แบบเหมือนกับมีน้ำ
แล้วที่เป็นบาร์บีคิวนะคะที่เห็นเป็นแดงๆแบบนี้คือ
ใช่ฮะ แล้วก็
เป็นบาร์บีคิว
เขาบอกว่าสำหรับคนไทยเนี่ย รสชาติมันต้องแบบมันต้องจัดจ้าน
ให้ความรู้สึกว่ามันเผ็ดแต่ว่าคุณยังกินได้อยู่
ใช่ฮะ
This is our steam bun
Steam bun
with suckling pork inside. หมูน้อย
หมูน้อย
หมูตัวเล็กๆใช่ไหม
หมูเล็กๆใช่
หมูตัวเล็กๆ
We cook it in vacuum bags for very long time, for around
อยู่ในแบบว่าเหมือน
12
ถุงสูญญากาศ
อืมอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆ กับแป้งซาลาเปาอย่างนั้นนะฮะ มีไส้หมูที่แบบผ่านการ
ที่เขาไป
ถุงสุญญากาศ
สุญญากาศแล้วที่เก็บไว้นานๆ ก็เลยทำให้เนื้อหมูเนี่ยอาจจะแบบนุ่ม กินก่อนได้ไงอ่ะ Lady First ดิ โอ้โห มาอีกหนึ่งเมนูแล้ว
What is this? Can you
Okay, this one is our salmon and blini.
describe
It's basically like a pancake,
Little pancake,
like a little pancake. And we have two styles of salmon. Both are cured in salt.
เมนูนี้นะฮะก็จะมีการคล้ายๆกับหมักเนาะเกลือน้ำตาลแล้วก็เครื่องเทศของเขานะก็จะหมักค้างคืนเอาไว้
ไปหมัก ที่มัน เผ็ดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
And what about this one with the seaweed?
This is Nori seaweed.
อ่าก็จะมีโนริสาหร่ายนะฮะ ต้องบอกนะว่าที่นี่เนี่ยทุกอย่างเขาทำเองกันขึ้นมาหมดนะ เป็น homemade นะฮะ
นี่นะคะ
ครับ อันนี้ก็จะได้ความเค็มจากนิ้วพี่อ้อไปด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้ชิ้นนี้จะให้โยชิกินนะคะ เพราะว่าได้ความเค็มจากมืออ้อไปด้วย
ตัวเนี้ยฮะ blini เนี่ยจะออกแบบหอมหวาน แล้วก็ตัวแซลมอนเนี่ยจะนุ่ม มันๆ เปรี้ยวๆ นิดหน่อย โอ้คราวนี้ถึงของหวานแล้วฮะพี่อ้อ
อยากจะกินแล้ว
What is this ครับ
Okay, so this is our mango pavlova.
Mango pavlova.
Yeah, white chocolate
Yeah.
and vanilla
Yep.
with marinated mango that you have here and citrus meringue.
Yep. เขาบอกว่ามันเป็นการผสมผสานที่แบบลงตัวว่ามะม่วงจะหวาน
ลงตัว
passion fruit จะเปรี้ยว
เปรี้ยว
ถ้าอยู่กับพี่อ้อสองคนนะป่านนี้คือ
โอ้ย
เอาช้อนขูดจานแล้วอ่ะ
รีดเลยนะ
อืม
อร่อยมาก
วันนี้ขอบคุณเชฟมากนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับโอ้อาหารแต่ละอย่างแต่ละเมนูเชฟเจนนี่นี่คือ แบบ
เชฟแซ่บเวอร์
แซเวอร์คือแบบอาหารอร่อยมากนะฮะ
แซ่บเวอร์จริงๆอ่ะ อร่อยจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวไงเราชอบอะไรที่มันแบบมีการ
ใช่
create ทำเองสร้างสรรค์แบบเนี้ยชอบ
อืมเอ้ยตะกี้คือกินของคาวไปแล้ว
อืม
ต้องหาอะไรซ่าๆจิบ
นี่แหละต้นอ้อชอบมากเลยอะไรซ่าๆแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้วบวกความซ่าเข้าไปเปรี้ยวซ่า
โอ้โห โอ้โห เปรี้ยวซ่าเลยนะฮะ
ใช่
นี่มัน
โหเห็นไหมดูดิ
คุณดูดิ ฟองมันแบบพรายฟองมันขึ้นมาเลย
แบบซ่านะ กินเลย อืม
อืม ว้าก็ยังชั่วหน่อย รู้สึกสดชื่น
อืม
<laughs> นี่คือกินกินแล้วเป็นอะไรฮะ หนังตาตกเลยเหรอฮะ
ซ่าดิ
อ๋อซ่า
<laughs> โอ้ยพอดื่มโซดาเข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ฮะ แล้วตอนนี้ตอนเย็นๆแล้วค่ำๆแล้วด้วยเนี่ย
เรากินของคาวไปแล้วอยากไปหาที่นั่งชิลบ้างอะ
ผมว่า เราต้องไปหาที่นั่งชิลนะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับธรรมชาติอะไรไปเยอะแล้ว เราต้องแบบเหมือนกับหาแสงสีเข้าตัวบ้าง เอ้ย
หาที่ไหนอะ
นี่ไงหาที่แอปนี้นะครับ แอปสิงห์สำราญซ่าเน็ตเวิร์กเข้าไปเลย
ไหนหาเลยผมบอกว่าแอปนี้เนี่ยสามารถเวลาไปดูร้านสะสมแต้มได้ด้วยใช่ไหมถ้าเข้าไปเช็คอิน
ครับ ใช่ ใช่ฮะ สะสมแต้มก็ได้ แล้วก็สะสมไว้ดีไม่ดีโชคดีเกิดได้รับสิทธิประโยชน์ด้วยสิทธิพิเศษเออ
ได้รับส่วนลดด้วย ดีนะแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราอยากจะไปหาที่นั่งชิลแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ร้านไหนดี
นี่ไง
เราก็ดูจากสิ่งสำราญซ่าเน็ตเวิร์กได้เลย
ก็ Chilling House เลยไหมก็เนี่ยมีเขียนอยู่ Chilling House เนี่ย
ไหนไหนนะ เอา อุ้ยมีคนไปเยอะอยู่นะ
เออ เป็นแอปที่มีประโยชน์มาก ๆ เข้าไปโหลดได้นะ ใครใช้ iPhone ก็เข้าไป App Store ส่วนใครที่ใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store
ถูกต้อง
ใช่แล้วครับ โหลดง่ายๆฮะ พิมพ์ว่าสิงห์สำราญ แล้วไว้พบกันใหม่ฮะ ช่วง Trainspotting by Soda สิงห์ฮะ
เย้ชนแก้ว
เย้
หมดแก้ว
I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care.
ส่งหนังผีกลับมากระตุกต่อมหลอนเอาใจคนขวัญอ่อนกันอีกแล้วกับฝากไว้ในกายเธอ ที่รวมเอาดาราวัยรุ่นสุดฮอตอย่างมาร์ชจุฑาวุฒิต่อธนภพและก้าวสุภัทรา มาถ่ายทอดเรื่องราวสยองขวัญ โดยเป็นเรื่องราวของเพื่อนรัก 3 คน และการตายอย่างลึกลับของแฟนสาวที่สระว่ายน้ำอะไรคือปมที่รอการเปิดเผย ต้องไปลุ้นไปหลอนกันเองในโรงภาพยนตร์ การันตีความหลอนโดยจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์จากลัดดาแลนด์
แต่ไอยังเป็นแฟนแทนอยู่นะ
ไอก็รู้สึกเหมือนเราไม่ใช่เหรอ
เพิร์ดมึงอยู่นี่ปะวะ
นี่เรากำลังทำผิดอยู่ใช่ไหมอะ เพิร์ดไอท้อง
แล้วไอบอกแทนหรือยังอะ
งั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง
ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น จนถึงวันที่เธอมา
ขอโทษ
พรุ่งนี้
ฝากลูกด้วยนะเพิร์ด
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไออุ่น
โหพี่อ้อวันนี้นี่พี่อ้อแบบเราตะลุยกินกันทั้งวันเลยนะ
เออแล้วแดดร้อนด้วย
เออนี่คือนั่งกินแบบชมนกชมไม้กันแต่ทำไม นั่งข้างนอกด้วย outdoor ทำไมพี่อ้อหน้าไม่เห็นมันเลย
อ้าวเขาก็ต้องมีเคล็ดลับนิดนึงไหมอะโยชิเคยสังเกตไหมว่าผู้หญิงนะส่วนใหญ่เนี่ยจะหน้าแห้ง
หรอ
หน้าแห้ง
ถ้าหน้าแห้งแล้วเป็นไงอะ
หน้าแห้งก็ทำให้มีริ้วรอยง่ายไงพอผู้หญิงมีริ้วรอยปุ๊บแล้วเราใช้แป้งเนี่ยแป้งจะไม่ค่อยติดหน้าเนื่องจากว่าหน้าแห้งมากไง
อ๋อคือถ้าหน้าแห้งแป้งมันก็ฟึบหลุดไปเพราะมันไม่มีตัวเกาะแป้งเหรอ
ถูกต้อง
แต่ถ้าหน้ามันเกินไป
แป้งก็หายไปเหมือนกันคือหน้ามันมากๆเนี่ยแป้งมันก็จะเหมือนมันลอกไง
อ๋อมันก็หลุด
ถูกต้องแต่ถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนไหนเนี่ยแบบหน้าแห้งจริงๆต้นอ้อมีเคล็ดลับมากเลยอยากจะบอกก็คือต้องใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นสูตรวิตามิน
สูตรวิตามิน
สูตรวิตามินด้วย Beauty Lip by Gel เป็นแป้งสูตรวิตามิน คือแบบมีวิตามินซีวิตามิน E เวลาเราทาเข้าไปปุ๊บเนี่ยแป้งมันก็จะติดทนกับหน้าเราตลอดทั้งวัน แล้วก็บำรุงหน้าด้วยปกปิดริ้วรอยด้วย คือไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยฉันหน้าแห้งฉันมีริ้วรอยใช้ Beauty Lip by Gel เนี่ยนะปกปิดริ้วรอยได้ด้วย
คือทุกสภาพผิวใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลยพอยิ่งทาไปปุ๊บมันจะยิ่งซึมเข้าสู่ผิวหน้าเรามากขึ้นด้วยอ่ะต้องลองใช้อ่ะถ้าใช้เราจะรู้ว่าแบบ เอ้ยมันเลิศจริงๆ สวยเนียนติดทนตลอดวัน Beauty Lip by Gail
เจ๋งอ่ะ
Beauty Lip by Gail แป้งเกรดพรีเมียม สวยเนียนติดทนตลอดวัน โยต้องจะบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ช่วง Train Follower อะต้นอ้อเคยเอาพวกหนังสือที่สามารถดึงแต่ละหน้าออกมาเป็นอุปกรณ์ทำอาหารได้ทำบาร์บีคิวได้ ใช่โยพลาดมากเลยรู้ปะ
คืออะไรอ่ะ
จะบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องกลับไปย้อนดูแล้ว
จริงคือดึงออกมาแบบแต่ละหน้าเนี่ยสามารถทำเป็นแบบที่ห่อแล้วก็เอาของไปอบได้เลยทำเป็นฐานก็ได้ เป็นแบบเขียงก็ได้พลาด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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สัปดาห์นี้ต้นอ้อก็มีเด็ดๆเหมือนกันคล้ายๆกัน คือเป็นกาแฟที่อยู่ในหนังสือพิมพ์คือจะบอกว่าหนังสือพิมพ์กับกาแฟมันเป็นของคู่กันถูกปะ
ใช่เพราะว่าใครๆก็ต้องอ่าน
หนังสือพิมพ์แล้วก็ดื่มกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาอ่านหนังสือพิมพ์ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องแบบสั่งกาแฟแก้วกาแฟข้างนอกแต่คราวนี้เนี่ยแก้วกาแฟฝังอยู่ในหนังสือพิมพ์
เป็นยังไงอ่ะ โอ้โห หัวเราะเหมือนเป็นไอเดียตัวเอง
ไม่ใช่ไอเดียต้นอ้อเลย ไอเดียของเนสกาแฟเอาว่าไม่ต้องพูดมากดีกว่าให้ไปดูดีกว่าว่ามันจะอึ้งขนาดไหน
ไหนดูดิ
ดูเลยเห็นปะ
อ่ะเขาก็ค่อยเขาให้เป็นแบบ
แจกหนังสือพิมพ์
อยู่ในแฟ้มของเนสกาแฟ
ใช่ใช่ใช่ แจกหนังสือพิมพ์ไปก่อนเดี๋ยวดูไปก่อน
อ่าฮะ
ไอ้หนังสือพิมพ์เมื่อไหร่พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย
มันเป็นแก้ว
มันก็จะเป็นแก้ว
มันมีหน้าหนึ่งที่มันจะมีแก้ว
ใช่ใช่ใช่เป็นแก้วของเนสกาแฟแล้วก็หยิบแก้วออกมา ดึงออกมาปุ๊บเทน้ำร้อนแล้วก็ดื่มกาแฟได้เลย ดื่มเนสกาแฟได้เลยแล้วพออีกแก้วหนึ่งเนี่ยก็เอาไปให้เพื่อนร่วมงานได้
อ๋อคือมันมีเนสกาแฟอยู่ข้างในแล้วด้วย
ถูก
คือ
แก้วนั่นแหละดึงออกมาปุ๊บมันมีเนสกาแฟอยู่แล้วใส่น้ำร้อน
คือใส่น้ำร้อนแล้วกินเลย
ใช่มันเป็นแบบ pop-up cafe เห็นไหมเลิศปะ
เออว่ะ
สัปดาห์นี้ก็เลิศเหมือนกัน
ไอเดียดีมาก
ในของเนสกาแฟ
อ่าฮะ
ของโยมีปะ
ของผมก็มี
เป็นยังไงอ่ะ
ของผมมีอันนี้เป็นเกี่ยวกับดื่มเหมือนกันแต่ไม่ได้ดื่มกาแฟละดื่มเหล้า
เฮ้ยต้นอ้อ
เป็นแบบ
เด็กอ่ะ
นี่มันเป็นดื่มเหล้าไม่ได้รณรงค์ให้มันดื่มเหล้า รณรงค์ให้ เมาแล้วไม่ขับดื่มแล้วอย่าขับ แต่ทีนี้เนี่ยของบ้านเราก็เคยเห็นไหมจนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าอะไรพูดอย่างนั้นอ่ะ แต่มันก็จะมีของแคนาดาที่เป็นแคมเปญเกี่ยวกับโฆษณานี่แหละเมาไม่ขับเหมือนกันตัวนี้นี่ได้ผลนะเพราะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นรอก
ที่เป็นรอก
มาอันนึงแล้วสมมติว่าคุณดึงอันนี้อันนี้ก็ยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณกินเหล้าคุณกำลังจะหยิบกุญแจมันก็จะไปดึงรอกมาอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองดูดีกว่า
ขอดูหน่อย
เนี่ย เห็นไหมเขานั่งอยู่พอหยิบกุญแจปุ๊บเนี่ยมันก็ไปดึงมามันเหมือนกับ เป็นการที่คุณทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีผลต่อคนอื่นด้วย
อุ้ยเหมือนแบบว่าถ้าคุณจะทำแบบนี้
เนี่ย
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่น มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อย่างหยิบกุญแจลอกเชือกมันก็จะไปดึงที่มือตำรวจ มือตำรวจปุ๊บก็จะไปดึงที่มือคนจับเป่าให้คุณเป่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดึงต่อไปดึงเป็นสารเห็นไหม เนี่ยตามเนี่ยมันก็คือจะมี reaction ตามมาลูก เซ็งปวดใจร้องไห้
คือมันทำให้คุณคิดโฆษณานี้ถือเป็นแคมเปญใช่ไหม
ใช่
ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากเลยนะเพราะทำให้คนแบบเห็นภาพชัดเจนไง
ได้รู้ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ
ชอบจังเลยปรบมือให้โยชิ
ปรบมือเหมือนลิงตีฉาบเลยคุณ
ลิงตีฉาบอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่
อ่ะนั่นแหละฮะวันนี้นะฮะเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วโอ้โหเสียดายวันนี้มีคลิปแค่นี้
ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็ต้องแบบงัดคลิปดีๆมาเรื่องราวดีๆมาฝากอยู่แล้ว
ไม่มีเรื่องราวดีๆอะไรเดี๋ยวงัดคลิปตัวเองมาฝาก
ถูกต้อง เด็ดมาก ไปส่องโยชิมาใต้เตียงเดี๋ยวเอาไว้ดูอาทิตย์หน้า
คือไม่ได้ส่องอะไรเลยคือนอนอยู่ใต้เตียงนั่นแหละว่าบนเตียงไม่มีที่นอนแล้วรกมากวันนี้นะฮะเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์โซดาสิงห์นะฮะทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ครับ
ขอบคุณโตโยต้าค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากสิงห์ไลฟ์ครับ
ขอบคุณ M Storm สดชื่นขั้นเทพ
พบกับพวกเราได้ใหม่นะฮะวันพฤหัสหน้านะเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง M Channel วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ